สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะ พี่น้องคะ วันนี้เราจะมา นี่ค่ะ <laughs> มื้อวานนี้ได้มากำใหญ่อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าวิไลลวกเคิ่งหนึ่ง ถ้าวิไลลวกหมดแต่เช้ามามันสิบ่แซ่บเนาะค่ะ มื้อวานวิไลก็ลวกกินยามมื้อแลงกับพ่อใหญ่แล้ว บ่แม่นพ่อใหญ่กินนำเด้อค่ะ กินข้าวกับพ่อใหญ่ วันนี้เหลืออยู่กำหนึ่ง ได้สองกำส่ำนี้ล่ะ กำหนึ่งวิไลลวกกินแล้ว แล้วก็ถ้าลวกหมดก็จั่งใดล่ะ ย้านมันเหลือเนาะค่ะเนาะ ย้านมันกินบ่แซ่บก็เลยว่าเอามาลวกกินอีกตอนเช้ามื้อนี้ค่ะ อันผักโหมบ้านเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอ้า ลืมเอาน้ำใส่หม้อจักหน่อย จะต้มไข่กิน แล้วก็ตำน้ำพริกกะปิ จะทอดมันก็จั่งใดบุค่ะ คือได้ค้างหม้อต้มแล้วนะคะ พี่น้องคะ ก่อนจะทำกับข้าวกินเนาะค่ะเนาะ วิไลก็มีนี่แหละค่ะ น้ำพริกถ้วยเก่า บัดนี้สิ้นรสหรือไร คุณจึงไม่พึงพอใจ คิดหาถ้วยใหม่มากินเถอะนะ <laughs> อุ้ย น้ำเดือดแล้ว อ้าวค่ะ two in one ค่ะพี่น้องค่ะ ต้มไข่ไปด้วย แล้วก็เอาน้ำต้มไข่นั่นแหละมาไว้ถ้าลวกผักโขมนะคะเนาะ ผักโขม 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 น้ำพริกกะตำตั้งแต่หลายมื้อพุ้นละค่ะ น้ำพริกกะปิ ตำตั้งแต่มื้อกลับมาจากไปเก็บเห็ดบ่ได้พุ้นละ <laughs> เลยมากินน้ำพริกกะปิแทน บัดนี้ คือตำหนึ่งครั้งเนาะ กินคนเดียวมัน เปิดอีกก่อน <laughs> กินคนเดียวมันบ่แม่นว่า บ่แม่นว่าสิกินหมดเทื่อเดียวพี่น้องคะ กินผู้เดียว นิ้วจิ้มก็บ่มีปัญหา แซ่บ กินยามใดก็แซ่บ เพราะว่าหยัง เพราะว่าวิไลเป็นคนกินเผ็ด น้ำพริกกะปิ ถ้าเราทำไม่เผ็ด มันไม่อร่อยนะคะ ถ้าสิใส่กะปิหลายๆ ใส่พริกน้อยเดียวมันก็บ่ใส่ มันคือ วิไลสิเป็นคนที่แบบว่า เน้นเผ็ดไว้ก่อนเนาะค่ะ ความอร่อยแล้วก็ตามมาเนาะค่ะ สำหรับวิไลตำน้ำพริกกะปินี่ต้องเผ็ดค่ะ เผ็ดแซ่บ <laughs> ไปกินน้ำพริกกะปิ แล้วก็ต้มไข่พี่น้องคะ ก่อนข้าวจะสุกเนาะ ก็มาเว้ากัน เรื่องนี้ที่จะคุยเนาะค่ะเนาะ วิไลไม่ได้ว่าเด้อค่ะ สำหรับพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับพี่ๆ ที่เขาเก็บผักป่ากินเนาะค่ะ พี่น้องคะ ในความที่แบบว่า นี่วิไลเว้าในเหตุผลของวิไลเด้อค่ะ ไม่ใช่ที่คลิปที่แล้ววิไลเว้าให้ฟังท้ายคลิปว่า คลิปที่แล้ววิไลเว้าให้ฟังท้ายคลิปว่า ผักป่าน่ะ วิไลไม่ได้เก็บกินอะไรมากมาย เพราะว่าบางผักเนาะค่ะ ถามว่าวิไลอยากกินอยากเห็นบ่ วิไลก็อยากเก็บให้เบิ่ง มานี่ค่ะ เดี๋ยววิไลจะพาไปเบิ่ง วิไลเคยเก็บหนึ่งผัก ตามท่งตามหยังก็มี แต่ว่าตรงนี้มันก็มีค่ะ เลาะบ้านวิไลนี่เขาเอิ้นหญ้า อันนี้วิไลสิพาไปเบิ่งหน้าบ้านวิไลนี่ล่ะ มีขี้หมาไหม ไม่มีหรอกค่ะ เพราะแถวนี้สะอาด ไม่มีหมาเข้ามาขี้ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ วิไลพาไปเดินเก็บอยู่หลังบ้านเนาะค่ะเนาะ ถามว่ามีขี้หมงขี้หมาบ่มีค่ะ เพราะบ้านที่วิไลอยู่เนาะค่ะเนาะ ตรงที่อยู่กันนี่ มันเป็นบ้าน มันไม่ใช่แบบ มันเป็นพื้นที่บริเวณ มันมีสวน สวนใครสวนมัน ไม่ได้มีหมามาขี้ค่ะ นี่คือเขาเอิ้นว่าหญ้าตั๊กแตนแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ หญ้าตั๊กแตนเนาะค่ะ แต่บางบ้านบางเรือนมันเกิดขึ้นมา มันก็มีดอกแล้วมันสวย ฝรั่งเขาก็ปล่อยไว้ให้เป็นเหมือนกับดอกไม้ประดับเนาะค่ะเนาะ แต่ตามท่งตามท่าก็มีคือกันนะคะ เขาเอิ้นว่าหญ้าตั๊กแตนเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ทีนี้วิไลเคยเก็บมากินแล้วหนึ่งครั้งเนาะค่ะ แต่ถามว่ามันก็ลวกสุกได้เนาะค่ะ วิไลบ่กินดิบเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ฮู้ เพราะว่าต่างประเทศมันจะแบบว่า จั่งเป็นตัวทาก จั่งเป็นตัวนั้นตัวนี้ ลูกเล็กเด็กแดงมันมีเยอะเนาะค่ะ วิไลก็เอามาลวก วิไลลวกกิน เอามาต้มเลยล่ะค่ะ แต่ว่าถึงกะเละ วิไลก็มาลวกกินกับตำบักหุ่ง วิไลเคย แต่ถามว่าอร่อยไหม มันไม่อร่อยเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็สู้ผักกาดบ่ได้ <laughs> ที่นี่เอาทิ้งไปเนาะค่ะ เก็บของเพิ่นมาอันนึง วิไลเคยเก็บค่ะ ตามท่งวิไลก็เคยเก็บมากินมาซิมเบิ่ง แต่ว่าพอแล้วค่ะ บ่กิน เพราะว่ายังไงมันก็คือมามันบ่แซ่บสำหรับคนที่มัก สำหรับคนที่ชอบเนาะค่ะ มันแซ่บมันอร่อย แต่วิไลบ่มัก วิไลเป็นคนที่แบบว่าสิ่งที่เราไม่ชอบ สิ่งนั้นเราก็จะไม่กิน จั่งถามว่ากินทุเรียนกินบ่ กิน กินได้ แต่บ่มักกินแล้วก็บ่กิน แม่นให้กิโลละบาทแถมเงินอีก กินอีกค่าคำละพัน วิไลก็บ่กินอีหลี วิไลเว้าอีหลี บ่ได้เว้าไปคัก วิไลเว้าอีหลี ไข่ข่อยดังปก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  อันนี้ถ้าไปกระทบกระเทือนหรือว่าไปทำให้ช่องไหนผิดไปก็อย่าว่าเด้อค่ะ วิไลบ่ได้ว่าไผเด้นี่ วิไลบ่ได้ว่า แต่ว่าพี่ๆเพื่อนๆที่เขาทำช่อง ทำที่เก็บผักป่า ทำที่เก็บผักที่ต่างประเทศ เก็บผักป่ากินน่ะ หนึ่งเนาะค่ะ หนึ่งเขามีความรู้เนาะค่ะพี่น้องคะ หนึ่งเขารู้ว่าอันนี้กินได้ อันนั้นกินไม่ได้ อันนี้ตัวเหมือน อันนั้นไม่ใช่เนาะค่ะ สมมุติว่าผักสะเดาจั่งซี้ ก่อนวิไลเคยเก็บมากินเนาะค่ะ ก่อนที่วิไลจะกิน วิไลก็ถามช่องนั้น ถามช่องนี้ เบิ่ง เปิดเบิ่งทุกช่องทุกช่องว่าแม่นบ่ค่ะ เพราะว่ามันจะมีเนาะ มันมีตัวเหมือน ตัวใช่กับตัวไม่ใช่ คือเฮาไปเก็บเห็ดคือกันพี่น้องคะ เหมือนเราไปเก็บเห็ดเนาะค่ะ มันจะมีเห็ดตัวเหมือน ตั้งที่วิไลไปมาว่าหั้น มันก็เป็นคล้ายๆกับเห็ดเผิ้งเกาลัด แต่มันไม่ใช่ มันเป็นเห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่ง มันเป็นเห็ดเผิ้งขม ว่าสามารถกินได้บ่ กินได้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเราไม่เคยกิน เราก็จะไม่เก็บมากินเนาะค่ะ จั่งอันนี้ วิไลเคยเห็นเป็นป่าเนาะค่ะเนาะ มันเป็นป่า มันเป็นป่าแบบว่าเต็มเลยนะคะ วิไลเคยเห็น มันก็คือคล้ายๆผักหอมบ้านเฮาล่ะค่ะ แต่ว่ามันมาอยู่เมืองนอกแล้วมันอวบ มันต้นใหญ่ เวลาเขาปลูกเป็นป่า เป็นป่า เป็นป่าของเขา แล้วเขาเอิ้นผักหอมนะคะ แล้วเขาก็สิตัดไป เขาตัดไปหยังก็วิไลก็บ่ฮู้ เขาไปเฮ็ดหยังวิไลก็บ่ฮู้ แต่ว่าพ่อใหญ่เอิ้นว่าสปินาชเนาะ พ่อใหญ่เบิ่งโอเค มันคือ มันใช่ มันแม่น <laughs> แต่ไอ้โตผักหอมฝรั่งก็วิไลเห็นอยู่ค่ะ แต่วิไลบ่เคยกิน วิไลก็บ่กล้าเก็บกินเนาะค่ะ วิไลก็กินแต่อันนี้ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ ในความเปรียบเทียบ ในความที่ว่าเนาะค่ะ สิ่งที่เราถามว่า อุ้ย กระดงกระแดะบ่กินผัก ซื้อกินนำนะ คือพ่อใหญ่ลาวเคยว่าอยู่ว่ายามวิไลไปเก็บผัก จั่งวิไลเก็บผัก ครั้งที่เราไปฝรั่งเศส วิไลเก็บผักตำลึงเนาะค่ะเนาะ วิไลก็ไปลอยเก็บ <laughs> ไปลอยเก็บ พ่อใหญ่ ที่แรกพ่อใหญ่บ่ให้เก็บ วิไลก็ไปลอยเก็บมา วิไลก็บอกพ่อใหญ่ว่า เนี่ย กินได้ กินได้ ฉันเคยกิน เธอจำได้บ่ ฉันเคยกินครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย ฉันเก็บมา ฉันเคยกินครั้งหนึ่งแล้ว ฉันเห็นมันงาม ให้ฉันกินซะ อันกินแล้ว พอกินแล้วแล้วว่า โอเค ฉันก็ยอมไปกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่วิไลก็ไม่ได้เก็บบ่อยๆเนาะค่ะเนาะ วิไลก็ไม่ได้เก็บมากินบ่อยๆ โดนๆจั่งสิเก็บกินเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อย่างเช่นที่วิไลจะกินหรือว่าที่วิไลจะเก็บกินไว้ก็คือผักสะเดาเนาะค่ะ หนึ่งมันมาทำเหมือนแกงขี้เหล็กได้ มันมาแทนเหมือนแกงขี้เหล็กได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิไลมัก แล้วกินแล้วมันระบายดี วิไลมักที่แบบกินแล้วระบายดี <laughs> กินผักสะเดา ผักสะเดาฝรั่ง ถ้าเฮาเอามาลวก ลวกแล้วก็บ่เท่าใด วิไลมักเอามาแกง แล้วก็ใส่ใบ บ่ได้เฮ็ดแบบว่าใส่ยานงยานางดอกค่ะ เอามาอ่อมใส่ใบ ใส่อันผักชีลาวใส่หยังใส่ผักอีตู่แล้วก็คายๆ กินแบบใส่ไก่ใส่หยังคล้ายๆ อ่อมๆ ไปจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วมันมีขมนิดๆ นะ วิไลมักเนาะค่ะเนาะ วิไลจะเน้นคือเก็บกินเน้นจริงๆ เด้อค่ะพี่น้องคะ ก็คือผักอันนี้ แล้วก็ผักสะเดาเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็กระเทียมป่าเนาะค่ะ นอกนั้นวิไลบ่ค่อยมีความรู้ ได้หน่อไม้มา ไปเบิ่งยานางกะแพงพี่น้องคะ ได้หน่อไม้มาไปเบิ่งยานางกะแพง กระป๋องหนึ่งกะแพง แล้วก็มันไม่ได้มีรสเข้มข้น มันไม่ได้มีอะไร มันจางจอยลอยคือน้ำล้างจานนี่ ยานางกระป๋องนี่มันบ่แซ่บ ก็เลยว่า อันพอดีก็เบิ่งช่องพี่ๆ ที่เพิ่นเก็บมาแทนยานาง เจ้าของก็เห็นเนาะค่ะพี่น้องคะ ไปเบิ่งไปพิจารณาไปเบิ่ง แต่ก็บ่กล้าเก็บมา บ่กล้าเก็บมาเฮ็ด <laughs> บ่กล้าเก็บมาปั่นแทนยานาง บ่กล้าเฮ็ด ออกไปหาตำอิหยังก็ใบบวบ หรือก็ใบฟักทอง มันก็บ่มี ไปเบิ่งหญ้าอันที่เพิ่นว่ามันเป็นหญ้าเอ็นยืดนะ มันเป็นหญ้าอันนั้นอันนี้เพื่อที่จะมาแทนยานาง ไปดูไปเบิ่งไปปั่นจักรยานไปหาเบิ่งหมดแล้วค่ะพี่น้องคะ หาเบิ่งหมดทุ่งแล้วมันมี แต่ก็ไม่กล้าเก็บไม่มั่นใจ เพราะว่าเราไม่รู้ ถ้าเป็นกับไปกับคนที่เพิ่นเก็บ แล้วเพิ่นเก็บให้กับมือโอเคเนี่ย มั่นใจกินได้เนี่ยโอเค นั่นเนาะค่ะพี่น้องคะ สิ่งที่เราไม่มั่นใจ สิ่งที่เราไม่รู้เราก็ไม่ต้องทำเนาะพี่น้องคะ สำหรับวิไลนี่ ถ้าพ้อคนที่แบบว่าเพิ่นพาไปเก็บ จั่งผักเสี้ยนเนี่ย ผักเสี้ยนที่วิไลไปเก็บนะ วิไลก็บ่ได้ฮู้หรอกค่ะ เพราะวิไลไม่มีความรู้เรื่องผักป่าเนาะค่ะเนาะ อยู่เมืองนอก อันพอดีพี่เพิ่นอยู่โดนแล้ว เพิ่นพาไปเก็บ วิไลก็เลยได้เก็บได้เอามา แต่ถามว่าให้ไปเก็บผู้เดียวโทนๆ นี่ก็บ่กล้าดอกค่ะพี่น้องค่ะ ต้องไปกับเพิ่น ไปกับเพิ่นแล้วเพิ่นบอกชัวร์ๆ แม่นแน่ๆ วิไลจั่งกล้าเก็บเนาะค่ะ แต่ก็ดีพี่ๆ เพื่อนๆ ที่เพิ่นทำช่องหรือว่าที่เพิ่นมีความรู้ในการเก็บผักป่านี่ วิไลก็มัก วิไลก็ชอบพี่น้องค่ะ แต่ว่าเราไม่มีความรู้ พ่อใหญ่เราก็บ่มีความรู้ ถามว่าพ่อใหญ่ อันนี้ต้นบักถั่ว อันบักถั่วเขียวไหม ลาวก็ว่าบ่แม่น บ่แม่น อันเนี้ยมันบักถั่วเขียวที่ฉันเอามาเฮ็ด อันที่ฉันเอามาเฮ็ดถั่วงอก บ่แม่น บ่แม่น คือพ่อใหญ่ลาวเป็นคนเมือง เอาว่าง่ายๆ พ่อใหญ่ลาวเป็นคนเมือง คนเมือง <laughs> พ่อใหญ่แกอยู่ใน ติดในมิวนิกเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแกก็ไม่รู้เรื่องของในฟาร์มหรือเรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะค่ะเนาะ ขนาดเฮาถามว่าหมากไม้อันนั้นอันนี้เป็นหมากไม้บ้านเพิ่นแท้ๆ นะ ผลไม้บ้านคุณแท้ๆ แต่คุณไม่รู้ว่าชื่ออะไรเนาะพี่น้องคะ พ่อใหญ่ลาวบ่ฮู้อีหยังดอกค่ะ เพราะพ่อใหญ่ลาวฮู้แต่ส่วนลาวฮู้ พ่อใหญ่คือง่ายๆ ลาวเป็นคนเมืองนะคะ ลาวบ่ค่อยฮู้อีหยังค่ะพี่น้องคะ เอา วิไลเฮ็ดแนวกินก่อนพี่น้อง ข้าวเดือดแล้ว ข้าวคายฮ้อนๆ แล้ว อัน อันนั้นหม้อไข่ข่อย <laughs> หม้อไข่ข่อยดังตุ๊บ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 แล้วเฮ็ดหม้อข้าวก็เดือดแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะหม้อข้าวก็เดือดแล้วก็ได้เวลาแล้วเนาะค่ะ อันนี้เก็บของเพิ่นมาก็เอาไปถิ่มซะค่ะ อันผู้เพิ่นว่าแซ่บเพิ่นก็ว่าแซ่บแต่ถามว่าวิไลวิไลบ่มักเนาะค่ะวิไลก็พ่อใหญ่เคยเว้าเนาะพ่อใหญ่เคยว่า ให้ฉันไม่มีเงินซื้อผักให้เธอกินก่อน แล้วเธอค่อยไปหาเก็บผักมากินเองว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะคือพ่อใหญ่เราเว้าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะก็คือวิไลบอกล่ะค่ะเอาสิเฮ็ดกับข้าวขอต่ออีกจักหน่อยนะก็คือวิไลบอกล่ะค่ะว่าทำไมฝรั่งถึงไม่ค่อยไปเก็บเห็ดกินทำไมฝรั่งถึงไม่ค่อยไปเก็บของทะเลกินมากมายตามทะเลเนาะค่ะเนาะแล้วทำไมฝรั่งถึงไม่เก็บผักป่ากินทั้งที่ผักป่าก็อยู่ในห้างก็แพงเนาะค่ะเนาะเห็ดอยู่ในห้างก็แพงเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะพวกหอยพวกของทะเลอยู่ในห้างมันก็แพงฝรั่งเขาถือจังซี่นะคะพี่น้องคะฝรั่งเขาถือว่า ถ้าไปซื้อคือเขาซื้อกินดีกว่าเขาบ่ไปหาเก็บเอามากินเนาะค่ะพี่น้องคะอย่างพวกของทะเล <coughs> I love you อีกแล้ว <coughs> I love you อีกแล้ว จังของทะเลถ้าเก็บมาเนาะพวกเป็นหอยแมงภู่หอยนางรมหรือว่าเป็นพวกเฮียงที่เขาของทะเลถ้าเขาเอามากินเนาะค่ะถ้าเขาไปเก็บโดยพละการหรือว่าเขาไปเก็บเอาเองตามธรรมชาติมากินหรือมันว่าถ้าเขาท้องเสียขึ้นมาเขาก็จะไปฟ้องใครไม่ได้เพราะฟ้องตัวเองก็ฟ้องไม่ได้ถ้าเป็นอะไรมา ถ้าเขาไปซื้อในห้างในห้างเขากินแล้วเขาท้องเสียนั่นก็คือเขาสามารถฟ้องได้เนาะค่ะพี่น้องคะแล้วผักป่าที่มันอยู่ในห้างเนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้าเขาไปหาเก็บกินเอง มันก็เป็นอะไรมาก็คือกัน ไม่ว่าผักป่าไม่ว่าของทะเลพวกหอยปูปลาหรือไม่ว่าพวก เห็ดเนาะค่ะพี่น้องคะที่มันเราเก็บกินได้เราคนไทยเราไปเก็บกินได้ แต่ถามว่าฝรั่งเขาชอบไปเก็บไหมฝรั่งเขาชอบซื้อในห้าง เพราะว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเขาสามารถฟ้องกันได้ทั้งสี่ละค่ะพี่น้องคะเป็นอย่างฝรั่งทำไมฝรั่งถึงไม่ค่อยไปหาเก็บกินเองนะคะพี่น้องคะเอา <laughs> เฮ็ดแนวกินก่อน มาพี่น้องคะน้ำพริกถ้วยเดียวผักเป็นถาดเนาะค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็คือผักโขมนะคะที่เราไปเก็บมาผักชีลาวนะคะอันนี้ก็มินิโรมาคือว่าผักกาดหยอบ้านเฮานี่ค่ะฝรั่งก็เอิ้นมวนๆ <laughs> มินิโรมาอย่างนี้ละมินิมินินี่ละค่ะพี่น้องคะแตงกวานะคะเนาะหมากลาดีสีแดงๆอู้น้ำลายย้อย <laughs> บัดนี้ค่ะมากินข้าวพี่น้องคะไข่สองหน่วยไข่สองลูกไข่สองฟองเนาะค่ะนี่ค่ะน้ำพริกถ้วยเก่าเนาะค่ะบัดนี้สิ้นรสหรือไรไม่สิ้นรสหรอกค่ะอร่อยเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะกินยำใดก็น้ำอร่อยเหมือนเดิมค่ะน้ำลายแตกค่ะพี่น้องค่ะดอกไม้ก็เป็นแต่พูดน้ำมือไปเก็บเห็ดหมดค่ะพี่น้องค่ะใส่น้ำใส่หยังเติมตั้งไว้ตรงนี้แหละงามไปเนาะมันก็เป็นดอกหญ้าแต่ว่ามันสวยค่ะพี่น้องกันนะมาลงมือกินข้าวนำกันกับวิไลค่ะอุ้ยสภาพอากาศเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มอันนั้นหน้าร้อนเมืองอันเยอรมันช่วงนี้กับมันก็บ่แม่นหน้าร้อนมันสิเป็นหน้าฝนซะหลายค่ะพี่น้องค่ะมากินข้าวนำกันค่ะมาแซ่บๆกับวิไลเลยค่ะพี่น้องกินผักกินผักหลายๆ กินผู้เดียวเฮาดอกกินไปโลดบ่ต้องใส่ช้อนกงช้อนกลางน้ำพริกถ้วยของเฮากินผู้เดียวเพราะพ่อใหญ่บ่กิน ผักขมเก็บมาหมู่บ้านก็ม่วนกินเอากินเอาพ่อใหญ่ว่ามันคือสิแซ่บเนาะกันพ่อใหญ่เว้าใส่ <laughs> ผักชีลาวอยู่เมืองฝรั่ง จะกินบ่คือชีลาวบ้านเฮาดอก มันหอม หอมนิดเดียว ผักกาดหยอ ฝรั่งก็เอิ้นมินิโรมาซั่นน่ะ <laughs> บักแตงกวาแต่บ้านเพิ่นมันหน่วยยาวเนาะ หน่วยยาวแล้วมันก็บ่แก่ไวแม่นค่ะพี่น้องค่ะ ตรงกลางมันบ่ค่อยมีเม็ดเนาะค่ะเนาะ มันแซ่บ เย็นแข้ว มันอยู่ในตู้เย็น เย็นๆ เอามาปอกมันเลยเย็นแข้ว <laughs> ไข่ต้มพี่น้อง ทำน้ำพริกบ่พอเอาไปกู้อีก <laughs> จับ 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 เราจะข้ามกัน ก้มหน้าก้มตากินคักเนาะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ วิไลขอตัวกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองเฒ่า เราสองคนวิไลกับพ่อใหญ่มาร์คเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ กินข้าวก่อน